เห็นกางเกงใน
โอเคนะอ่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะสนุกสนาน
อ๋อวันนี้ KAWS Holiday Thailand ค่ะ ก็เหมือนหนูก็เซอร์ไพรส์นะที่เขาจัดกันครั้งที่สิบสามนะก็ก็ชอบชอบมากเห็นตั้งแต่วันที่มาตั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเขาค่อนข้างแบบค่อนข้างแบบ mass มากประมาณนึงคือเหมือนถึงว่าคนแชร์กันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ได้มาเห็นเห็นกับเนื้อตาแท้แล้วก็ เออเออเออแบบรู้สึกรู้สึกดีอะอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปไปเยอะไหมคะ
เยอะแล้วค่ะเยอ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 ะ
ว่าเรารู้สึกไงบ้างที่เราเป็นหนึ่งในประเทศที่เขาเลือกที่จะมา
รู้สึกไงเหรอเอาตรงๆเลยปะเลิศ
เออ
รู้สึกว่าใครจะไปเก่งเท่าเรา
เออ
ไม่มีใครดีเท่าเราแล้ว
งั้นห้ามพลาดมาให้ได้ใช่ไหมคะเพราะงานยังมีหลายวัน
ใช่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 ก็คือกลัวจะ hard sell เกินก็รู้สึกว่าถ้าจะให้มาขายอะไรเงี้ยก็ เอาเป็นว่าถ้าว่างนะ ถ้าว่างก็มาถ้าถ้าว่างแล้วมาก็รู้สึกว่ากล้าพูดว่าไม่เสียเวลาที่จะมาดีกว่าอะไรเงี้ย
เขาเข้าฟรีด้วย
ใช่ใช่เข้าฟรีเลย free flow
เออ
ถ้าอยากจะมานอนหลับไปเลยสักสองชั่วโมงสักสามชั่วโมงก็ได้เลย
เพราะเมื่อกี้แพทก็คือทำมาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย จริงๆแต่ว่าอยากตีลังกามาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออโอเคมาเที่ยวกันเนาะ
ไม่ได้ ค่ะ มาเที่ยวกันมาเที่ยวกัน
อัปเดตความรักเป็นไงบ้างแพทริก
โอเคโอเคมากสนุกมากแต่ว่ามันมันก็ก็เป็นอย่างที่หนูเคยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเออมันมันสบายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คบกันเข้าปีหนึ่งหรือยังคะ
ปีหนึ่งแล้วค่ะ ปีหนึ่งใช่
มีอะไรที่แบบมันเป็นไงบ้างหนึ่งปีรีวิวซิคบกันหนึ่งปี
ไม่ถึงยังไงนะคะ
รีวิวหน่อยความรักหนึ่งปี
รีวิวรีวิวเหรอ เออรีวิวยังไงดี เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะ
เข้ากันได้ดีทะเลาะกันบ้างหวานแหววเหมือนเดิม
ใช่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 มันมันเหมือนว่าเขาเรียกว่าไงนะมันครบรสดี
อ่า
เออมันครบรสแล้วมันก็สบายตัวอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเหมือน relationship พอตอนโตขึ้นมันมันเออเท่านี้แหละพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีปรับจูนกันเยอะไหม
ไม่นะไม่ไม่ไม่ค่ะ
แสดงว่าหลายๆอย่างก็คือเข้ากันได้
ใช่ใช่มันก็ก็ก็เข้าเข้ากันเขารู้สึกว่ากล้ากล้าพูดว่าเข้าเข้ากันได้อย่างอย่างสบายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเรามองความสัมพันธ์นี้ยังไงบ้าง ระยะยาว
ความจริงจังระยะยาว
เออ
คนแบบฉันดูเป็นคนแบบวางแผนไกลขนาดนั้นเลยเหรอ เอาไงดีอะ
เรื่อยๆหรอ
เออ มันแบบเหมือนนะนะสบายตอนนี้ โอเค วันนี้ก็ ก็โอเคแล้วนะเอออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราไม่อยากแบบคิดอะไรไว้แบบไอ้นี่ใช่ไหมเรามองแค่ข้างหน้าปัจจุบันแบบนั้นหรือเปล่าคะโฟกัส
Day by day ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออโฟกัสแบบแค่ระยะ
จริงๆจริงๆถ้าไม่ใช่แค่เรื่องเนี้ย คือแพทก็เป็นคนใช้ชีวิตแบบนั้น <laughs> เป็นคนแบบวันนี้ให้ดีที่สุดให้ได้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ซึ่งแพทริกเขาก็โอเคใช่ไหมก็คือมองกันไปทีละ step เหมือนกัน
เออ
หรือว่าผู้ชายเขามีแผน
ไม่ไม่กล้าตอบแทนอ่ะ
หรือว่าผู้ชายเขามีแผนตั้งแต่งงแต่งงานไปแล้วหรือเปล่า
ไม่กล้าตอบแทนเหมือนกัน
แสดงว่าเราไม่มีไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตหรอยัง
อนาคต
เตงเพิ่งคบกันปีเดียว
ปีเดียวก็แต่งได้แล้วแม่
ใคร
เอาเราได้เลย
ให้เราเริ่มเลยเหรอ ให้เราเริ่มเลย
เออเราเริ่มเลยไง
ค่ะค่ะค่ะ happy happy
เขาโอเคไหมกับการที่แบบว่าอ่าอยู่ในสื่อเนาะเป็นข่าวอะไรเงี้ยต้องแบบมีข่าวมีอะไร
ตอนแรกตอนแรกแพทก็ถามเขาว่าแบบเออโอเคไหมอะไรเงี้ยตอนที่เป็นข่าวอะไรเงี้ย แบบรู้สึกรู้สึกนอยป่ะรู้สึกแบบรู้สึกไม่มีความ privacy ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนแรกแพทยอมรับว่าตกใจว่าแบบเฮ้ย แบบมันมีมันมีคนอยากทราบเรื่องของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่คิดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอมันมีก็ไปนั่งคุยว่า เออรู้รู้สึกแบบโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย แบบนอยไหมเขาก็เขาก็บอกว่าเออมันก็ไม่นะเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดว่าแต่ว่ามีคนมาแบบอยาก follow Instagram เยอะมาก แล้วก็ถามว่าอ้าว แล้วแล้วเราไม่เปิดไม่ได้เปิดหรอเขาก็เลยบอกว่าก็เห็นมีคนอยากรู้ ก็เลยเปิดไม่ private อยากให้ให้คนเข้ามาดูเลย
อ่า
หนูคิดในใจโหมันเนาะ
แล้วแบบพอมีคนไปเปิดฟ้าว่าเขาเป็นทายาทโรงแรมเรเนซองเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเกรงหรือเขาแบบยังไงบ้างไหมเขาห่วงความเป็นส่วนตัวไหม
ค่ะ อย่างที่หนูบอกคือเขาค่อนข้างเป็นคนเก๊กมากประมาณหนึ่งเขาเป็นคนคิดว่าตัวเองเท่มาก หล่อที่สุด ไม่มีใครดีเท่าเขาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณหนึ่ง
อ่า
หนูหนูคิดในใจนะ
อันนี้คือเราชมแทน
คิดในใจนะ คิดว่า คิดว่าเขาคงรู้สึกเท่ประมาณนึง
อันนี้คือเราชมกันอย่างนี้ปกติเหรอ
ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษพูดเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มีไปช่วยงานที่โรงแรมบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
มีไปช่วยงานแพทริกที่โรงแรมบ้างไหม
หนูจะไปช่วยอะไร
ก็ว่าที่คุณหญิงคุณนายอะไรไป
เผื่อเขาเออเผื่อเขาชวนไปช่วย
อุ้ยเราเราขยี้เยี่ยม เยี่ยมเลย
เผื่อเขาชวนไงคะเผื่อเขาชวนไปช่วยงาน
อะไรนะคะ หนูคิดว่า หนูคิดว่าหนูเอาตัวเองให้รอดก่อน อะไรเงี้ย เอาตัวเองให้แบบ ให้เป็นผู้เป็นคนก่อน ทุกวันนี้ ใช่ เก็บเงินก็ไม่ได้ เก็บสีหน้าก็ไม่ได้ เก็บอารมณ์ยิ่งไม่ได้เลย
เอาให้รอดวันนี้ก่อนนะ
เอาให้วันนี้ให้ดีก่อนอะไรเงี้ย
เออ
อ่าอ่าโอเค
โอเคจ้า
อะไรเนี่ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้พูดเล่นนะเรื่องพี่แพทหนูคิดเอง
พาดหัวข่าว
พาดหัวข่าว
แต่แซวแบบนี้เขาไม่โกรธใช่ไหม
ไม่ไม่เราเราคุยอะไรกันแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยคุยกันแบบ
แพทแซว
เหมือนเพื่อนคุยกันส่วนมากอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเหมือนเวลา เวลาเพื่อนแพทเห็นอะไรเงี้ย ก็จะนึกว่าแบบเฮ้ยทะเลาะกันปะ บอกปกติ
อ่า
รักกันอยู่กัน
หน้าเมือก